พี่น้องจ๋ากราบสวัสดีจ้าวันนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ทัดดาวสิพามาย่างตลาดเด้อจ้าเป็นตลาดคลองถมแวงน้อยเด้อจ้าพี่น้องมีซุมื้อวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้องจ๋าถ้าลังเที่ยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าที่แบบว่าอาเจียนแต่งกายบ่เรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในกันเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวตามมาเลยจ้า ไปเดิน นึกว่าลืมเอากระเป๋าเงินมา เออ วันนี้รู้สึกแบบว่าเสียอารมณ์
ลอตเตอรี่เหลือน้อย
ไปเดิน อยู่ดูมันแจ้งยัง เออแจ้งแล้วไป
ล็อกไว้นะ
ฮะ
ล็อกไว้นะ
ล็อกอะไร
ล็อกไอ้ มองแก้ม
หน้าไม่ได้ล็อกเด้
เสืองาม
ฮะ
เสืองาม
ไหน คือว่าซื้อคัน
เอ๊ะเสือ
อีคุณนายพาเดินไว้ไหว
ตอนหน้าท้าหนูเดินหนึ่ง
<laughs>
แต่เจ้าหน้าที่ เล่าคนแล้วก็ให้ผมไปน้ำรับมันเป็นเกียรติเฮาก็ถือว่าขอบพระคุณหลายทั้งสามหน่วยงานหลักเลย
จะพาไปทางนี้เสียงเพลงเด้อ ฮะ อะไรก็ ทำไม มันเป็นเพลงอะไรกัน พี่น้องจ้าตลาดคลองถมยามแลงๆจ้าทางนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เปิดมาได้จักอาทิตย์แล้ว
สอง
ฮะ
สอง
ในหนิงมันหลอกตรงไหน
กดแชร์ไว้แต่ตรงไหนแจ้ง
นี่แหละแจ้ง
น่าจำได้ว่าตรงไหน
ล็อกแล้วเด้ <laughs> คนพาเดินก็เดินไว้ไหว อันตัวบอกให้อะไรก็ เคยเห็นแบบนั้นบ่ที่แบบว่าแม่ค้าไปแคบเอาอยู่ตรงหน้าร้านไหม พี่น้องจ้ากาสิพายางไว้จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่ากะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยสะดวกปานใดเพราะว่าเฮาก็มาธุระก็เลยผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาถ่ายจ้ะ ไหนเอาไหม ก็บ่เอา
เอาไหม
บ่ ซื้อแล้ว เอาตากล้อง คือยังมันมืดนี่คือยังมันบ่หลอกไว้ ฮะ หลอกอยู่เตะ เอาล็อกก็ล็อก
30 บาท
เอาไปทำอะไร
พี่จะจอยฟ้า
อ๋อ อันนี้เป็นบักหอยจูบเลยเนาะ พี่น้องบักหอยจูบจ้า ต้องซื้อสายสโมทอกแล้วล่ะ นี่ได้ดอกกุหลาบเนี่ยว่าเอาสิ
บอกเอาไปทำไม
<laughs> เอา มาเล่นถอกมาเล่นทายเนาะ บรรยากาศยามแรงๆจ้ะ4 โมง 5 โมงโดยประมาณ
เป็นทางไหน
ฮะ ทางไหนกับไปโหลด ไปทางที่มันบ่มีเสียงเพลงนะ เอาบ่ อันมองขนมเส้นให้หน้าเนี่ยเด้อ ไอ้ที่เขาทำมาเป็นชุดแล้วนะ ฮะ พี่น้องจ้าทั้งนี้ก็สิเป็นโซนแนวกินเนาะจ้าพี่น้องก็สิมีขนมมีอย่างหลายอย่างสิล่ะจ้าพี่น้อง เอาผักบ่ ฮะ
กินแต่แนวเสริมๆกินซอยกันของไม่เหี่ยวตับออกมา เต้าไม่ได้เขาข้าว
มื้อนี้คนไทยก็สิมาถือกล้องมือกล้องสิเป็นพรีเซนเตอร์เด้อจ้าพี่น้อง
นั่นก็หา
เอาอะไร
ต้มยำขาหมูบ่มี
ฮะใครฝากซื้อกัน ก็เดินดูก่อนถ้าบ่มีก็บ่ต้องเอา อุ้ยนี่ไงข้าวโพด how much ฮะ เอาบ่ เอามันคือว่าเอา เดี๋ยวยังเดินกลับมาดูอีก ไปซอยนี่บ่ ซอยกลาง พี่น้องเราก็สิมาซื้อผัดไทยจ้า อุ้ยพี่ตาได้ง่ายบ่นี่
อันนี้มันมีอยู่ใน
นะเอาถุงเดียว เอาให้นาถุงเดียว เอาหนิงเปิดเอา20 บาทนะ มันมีอยู่3,000อยู่ <laughs> พี่น้องจ้าเสียงกาสิบ่ชัดปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าลืมเอาไมค์มาเนาะ เขาบ่ได้เอาไมค์มาฟ้าวหลายลืม นี่ก็สิเป็นตลาดคลองถมอยู่แวงน้อยด้วยจ้ายามแลงๆสิมีซุมื้อวันจันทร์เนาะจ้าพี่น้องจ้าก็เริ่มเปิดกันให้บริการแล้วเนาะหลังจากกัน ปิดจากโควิดมาโดนเนาะจ้าพี่น้อง คนก็สิหลายจักหน่อยมาหาอันจับจ่ายใช้สอยอันของอยู่ของกินอยู่ตลาดจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศแล้งๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ได้ละจ้าผัดไทย ก็สิย่างเลาะต่อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้แบบว่าเสียนโฟกัสเกี่ยวกับของปานใดเนาะนี่ก็สิเป็นเสื้อผ้าเป็นหยังขายจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า
เครื่องดื่มเย็นๆสำหรับคนรักสุขภาพมาแล้วครับหนุ่ยน้ำมะพร้าวนมสดมาบริการคุณน้อง
ก็สิมีของทะเลของหยังขายหลายอย่างแต่อันกี้นี่สิหาของทะเลกินก็หายากยากเด้อพี่น้องกันอยู่แวงน้อยหันบ่ไปหาซื้ออยู่ในเมืองพลเนาะ
รถถือกันแล้วไป
บ่ดูติ
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ก็สิย่างหาซื้อของไปเรื่อยๆแหละจ้าพี่น้องถ้าเสียงก็สิบ่ชัดดอกเพราะว่าฟ้าวหลายก็บ่ได้เอาไมค์มาเนาะเพราะว่า ฟ้าวหลายจนนั่นลืมไมค์มาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่14วันวาเลนไทน์สำหรับอัน เทศกาลของไทยเฮากับอันมื้อ14ธรรมดาแหละแต่ว่ามันเป็นอันวัฒนธรรมของฝรั่งเนาะวันวาเลนไทน์
หัวปีจังหวัด
ฮะ
เอาเนี่ย10 บาทนะลูก
ฮะ
ยังน้อยๆมันขายหัว20เออเรียกหัวเนี่ย10 บาท
ซื้อหัวปีไปหมกจะหมกใส่ไก่
ขนมเส้นบ่มีเลย
ฮะ บ่แม่น มันจะมีร้านที่ว่าเคยทำ
หมายถึงว่าขนมเส้นบ่มี
มันหลอกยัง
2 โล 90 บาทเลยครับ ลดราคาเลยครับ2 โล 90 บาทเลย ครับ2 โล 90 บาทเลยครับ
อันเดียสับปะรดไหมบ่เอาเตะ อยู่บ่
กับข้าวยัง
มีอัน มีหนึ่งไก่
จะทำอะไรกินวะ
ฮะ
จะทำอะไรกิน ถ้าหมดแดงกับพ่อมาหัว
เป็นตะไลตา
ไก่ย่าง
ไปดูทั้งไหนอีก
ดูตรงนี้หรือที่ดูข้างหน้าดีวะ
ดูอะไร
เด็ก
เอาก็ดูโลด ไม่จะไปดูข้างหน้า
ที่นี่ที่เดียวครับ มาแล้วมาแล้ว
ไปซอยไหนซอยหน้าคือซอยนี่
คนรักสุขภาพมาแล้วครับ น้ำมะพร้าวนมสดมาบริการน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ตาคุณยาย ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยน้ำมะพร้าวปั่นนมสดน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนมสดหนุ่ยน้ำมะพร้าวปั่นนมสดเจ้าเก่าคุณภาพมาตรฐานน้ำมะพร้าวน้ำหอมรสเข้มข้นที่คุณต้องลองเพื่อสุขภาพจากน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าวน้ำหอม
ส่วนทั้งนี้ก็จะเป็นของอยู่ของกินหลายจ้ะพี่น้อง
เอาที่ละเอาปันว่าเขาโพด
มึงเอาเตะ
น่าว่า
ฮะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ไป ออกมาทางนี้ก็สิเป็นของใส่ของสอยจุกจุกจิกจิกเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่ทางหน้ามันก็สิเป็นของกินหลาย แต่ว่าออกมาอั่นฝั่งทางนี้มันก็สิเป็นนั่นพวกของใส่พวกของอหย่างพวกเป็นแบบว่า พวกเสื้อผ้าพวกอหย่างจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า บักพร้าวเผา พี่น้องจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศอันตลาดคลองถมอยู่อำเภอแวงน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้าก็อันเปิดอันตลาดมาแล้วก็น่าสิประมาณได้อัน2 สัปดาห์แล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้าพี่น้องช่วงสถานการณ์โควิดนี่มันก็อาจสิลำบากจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบว่าสถานการณ์ฉุกเฉินอันมื้อนี้ทัดดาวก็ได้ผ่านมาก็เลยอันมีโอกาสก็เลยแวะมาอันถ่ายรีวิวให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าอัน มันก็บ่ได้มีเวลาปานใดเนาะมันก็เลยอันคลิปก็เลยอาจสิบ่ค่อยอันได้ลงเต็มปานใดเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็จะลืมเด้อจ้าซอยกดติดตามกดอันแชร์กดอัน Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าเพื่อที่จะได้มีกำลังใจแล้วก็ปรับปรุงเฮ็ดอันคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย